สวัสดีครับท่านนักลงทุนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ท่านนักลงทุนที่รับชมรับฟังจากทางด้าน YouTube Facebook หมอส่องกล้องนะครับ ท่านนักลงทุนที่รับชมรับฟังจาก Facebook แมงเม่าสำราญด้วยนะครับ เช้าวันศุกร์นะครับ16 มกราคม 2569 นะครับอันนี้ก็ 7:39 น.โดยประมาณนะครับก็พบกับท่านนักลงทุนเช่นเคยนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันศุกร์ในท้ายสัปดาห์นะครับ กลางเดือนมกราแล้วนะ แล้วเพิ่งฉลองปีใหม่กันสักพักหนึ่งนะ เนี่ยก็เรียกว่าแทบจะไม่ได้ฉลองครับ มีเหตุการณ์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะสำหรับบ้านเรา ที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ นะก็ หลายอย่างก็ มีผลกระทบในด้านบวกกับตลาด บางอย่างก็เป็นผลกระทบในด้านลบกับตลาด นะเดี๋ยวก็ตลาดบ้านเรานี่ก็เซนซิทีฟอยู่แล้วนะครับ แต่ก็วิ่งไปวิ่งมา ปวดหัวนะฮะ เมื่อวานเซ็ตเนี่ยบวกขึ้นมาแรงนะครับ17 จุดเลยนะฮะเมื่อวาน 1.37% ในส่วนของ ตลาดในเพื่อนบ้านเราเองก็ตามเนี่ยนะ ลงนะครับเมื่อวานจริงๆและแดงนะฮะตลาดในเอเชียแต่ว่าเช้านี้ก็ ในตลาดเอเชียเนี่ยมีบวกลบสลับนะครับ อย่างเกาหลีใต้นะครับกอสปีเกาหลีใต้เปิดมาในบวกไป 0.29% นิกเกอิ225 ญี่ปุ่น เปิดมาติดลบไป 0.5% นะครับแต่ว่าตลาดในฝั่งของอเมริกายุโรปเมื่อวานนี้ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในแดนบวก นะเมื่อวานดาวโจนส์บวกไป 0.6% นะครับ S&P 500 บวกไป 0.26% ตลาด NASDAQ นะฮะบวกไป 0.32% นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ ส่วน หุ้นบ้านเราเนี่ยนะครับลงมาทำจุดต่ำสุดใหม่รอบเมื่อกี้เนี่ยฮะ ช่วงปรับฐานนะครับ 1,233.09 ครับก่อนที่จะมีการดีดตัวกลับ 2 แท่งเทียนนะครับวันที่ 14 ดีดไป 9 จุดนะครับแล้วก็เมื่อวานนะครับวันที่ 15 เนี่ยดีดไปถึง 1.37% 17 จุด ติดเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันตรง 1,261.78 นะครับเป็นเส้น 200 วัน ส่วนบริเวณกรอบไซด์เวย์เดิมจะอยู่ประมาณสัก 1,280 จุดบวกลบนะครับนะที่ชนนะก็มีการพักตัวไป กราฟณปัจจุบันของเซ็ตเนี่ยนะเป็น sideway sideway down เป็นภาพแบบนั้นนะครับ หุ้นที่มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อวานนี่ก็หลายตัวที่มีความน่าสนใจนะครับแต่เมื่อวานเดลต้าก็พลิกกลับมาบวก4บาท50 สตางค์ครับก็ฉุดดัชนีขึ้นมา 2.8% นะครับปตท.เสมอตัวไป32บาท75แอดวานซ์ก็ยังไปต่อนะครับบวกอีกบาทหนึ่งนะฮะ339ทำ all time high สผ.บวกไปบาท50นะครับเมื่อวาน115บาท50 สตางค์ แล้วก็หุ้นค้าปลีกอย่าง CPO นะครับเมื่อวานก็บวกขึ้นมา75 สตางค์นะครับ42บาท25นะส่วนหุ้นธนาคารนะครับ ก็เป็นจังหวะการพักตัวครับ SCB เมื่อวานติดลบไปบาท50นะครับอยู่ที่139 KBank อยู่ที่ 191.50 นะครับติดลบไป50 สตางค์เช่นกันนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้หุ้นที่มีความโดดเด่นก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพลังงานแล้วก็ปิโตรเคมีที่มีความโดดเด่นนะฮะ ซึ่งก็แน่นอนครับเกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันนะฮะในตลาดโลกนะครับที่มีการฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็ ข้อมูลเรื่องของ ปิโตรเคมีที่น่าจะดีขึ้นนะครับในปีนี้นะครับก็ทำให้มีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างหนาแน่นในกลุ่มของปิโตรเคมีเดี๋ยวพาไปดูวันนี้นะฮะเต็มอิ่มนะครับในกลุ่มของพลังงานกับปิโตรเคมีนะครับ เมื่อวานนักทุนต่างชาตินะครับซื้อสุทธิเข้ามาค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับพอสมควร 2,636 ล้านบาทนะครับเมื่อวานนะครับเป็นนักทุน เป็นกองทุนในประเทศนะฮะที่ขายไป649ล้านพวกเราก็ขายครับ 2,157 ล้านบัญชีหลักทรัพย์ซื้อไปนิดหน่อยครับ169ล้านบาทครับ ในส่วนของ ตลาดฝั่งของ commodity นะครับก็เรียกได้ว่า ผลของความตึงเครียด นะครับในแถบตะวันออกกลางเนี่ยก็ทำให้ ส่วนของน้ำมันดิบก็ฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องแต่ว่าฟื้นตัวขึ้นไปก็ชนเส้นค่าเฉลี่ย200วัน เห็นไหมฮะอย่างตลาดน้ำมันดิบที่ NYMEX นะฮะขึ้นไปชนเส้นค่าเฉลี่ย200วันแถวๆ62เหรียญ58เซนต์แล้วก็มีการย่อเห็นไหมครับ เนี่ยย่อตัวเมื่อวานก็ติดลบไป1เหรียญ88เซนต์เห็นไหมฮะกราฟนี่ก็เป็นแค่การฟื้นตัวยังไม่ใช่เปลี่ยนแปลงแนวโน้มนะครับเนี่ยขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะชนเส้น200ไม่ผ่านก็ย่อแต่แสดงว่าน้ำมันดิบยังไม่เปลี่ยนแนวโน้มนะครับยังอยู่ในแนวโน้มเดิมล่าสุดนะครับอยู่ที่59เหรียญ20เซนต์ต่อบาร์เรลสำหรับตลาดน้ำมันดิบที่ NYMEX นะฮะ ตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ที่ลอนดอนนะครับก็คล้ายๆกันนะครับ ชนเส้นค่าเฉลี่ย200วันเป๊ะเลยนะครับตรง66เหรียญ38แล้วก็ย่อตัวเมื่อวานเนี่ยนะครับ2เหรียญ19เซนต์นะครับเช้านี้อยู่ที่63เหรียญ52เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับนั่นคือภาพของน้ำมันดิบ สิ่งที่น่าสนใจคือ Gold Future นะครับเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดู Gold Future เดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยเงินบาทนะครับไปดูที่ตลาด ทองคำที่ COMEX นะฮะวันนี้ก็มีแรงขายออกมานะครับวันที่15นี่นะครับติดลบไป13เหรียญ40เซนต์นะครับ ยังไม่สามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้นะครับสำหรับตลาดทองคำแต่ว่ากราฟทางเทคนิคก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับล่าสุดวันนี้นะครับทองคำเทรดกันอยู่ที่ 4,608 เหรียญต่อออนซ์นะครับกราฟทางเทคนิคก็ยังอยู่ในแนวโน้มทิศทางขาขึ้นนะครับอย่างนี้ฮะ ทีนี้ไปดูค่าเงินบาทกันนะครับ ค่าเงินบาทใน ภาพของทิศทางขาลงอยู่นะครับแล้วก็มีลักษณะเคลื่อนไหวแนวทางไซด์เวย์ ล่าสุดค่าเงินบาทก็อยู่ที่ 31 บาท 42 สตางค์ต่อ1 US ดอลลาร์นะครับวิ่งอยู่ในลักษณะ sideway แนวรับนะฮะอยู่ที่31 บาท 8 สตางค์นะครับส่วนแนวต้านนะฮะ อยู่ประมาณ31 บาท 67 สตางค์ วิ่งในลักษณะที่เป็น sideway ในกรอบขาลงนะครับก็ ค่าเงินบาทยังอยู่ในแนวโน้มแข็งค่าในกราฟเดือนนะครับเราเห็นว่า31 บาท 8 สตางค์นี้ก็เป็นแนวรับที่อยู่ในกราฟเดือน oversold นะฮะของค่าเงินบาทจะแตะ30 บาทต่อ1 US ดอลลาร์จนถึง29 บาท 69 สตางค์ ต่อ1 US ดอลลาร์ นะก็ค่าเงินบาทก็จบรอบนะฮะในกราฟเดือนนะครับแล้วก็คือ overbought เสร็จก็น่าจะเข้าสู่โซน oversold ต่ำกว่า31 บาทจนถึง29 บาท 69 สตางค์นะครับนะเป็นโซนนี้นะครับสำหรับค่าเงินบาทบ้านเรานะครับ นั่นคือ ภาพนะฮะที่ให้ชมกันนะครับทีนี้ สิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับตลาดหุ้นบ้านเราก็คงจะเป็น sector บาง sector ที่มีการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยยะสำคัญในช่วง 2-3 วันมานี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นกลุ่มของพลังงานกับกลุ่มของปิโตรเคมี ก่อนหน้านี้ก็ได้คุยกันมาทุก sector แล้วนะไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนะครับซึ่งสัปดาห์ที่แล้วก็หนักหน่วงมากนะครับสัปดาห์นี้ก็ยัง แต่ก็ฟื้นตัวขึ้นมาบ้างนะครับก็ดีบ้างในช่วงท้ายนะครับแต่ก็อยู่ในจังหวะนะเขาเรียกว่าโซน oversold ในกราฟเดือน นะอย่างที่ท่านได้เห็น นะก็เห็นการ rebound ขึ้นมาบ้างนะครับอย่างที่เห็นนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ร้อนแรงนะครับแรงซื้อก็คงจะเป็นแรงซื้อสะสมนะฮะในลักษณะของทิศทางขาลง SET Index นะครับแนวรับ 1,233 นะครับแนวต้านก็เป็น 1,260 แล้วก็ 1,280 โดยประมาณนะครับ ปิโตรเคมีกับพลังงานนะครับ วันนี้เอาเต็มอิ่มไปเลยนะครับให้ดูกราฟกันเลยว่าทิศทางแนวโน้มเนี่ยก็เรียกว่าดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับใครที่เห็นแนวรับนะที่ พี่เปียกพูดถึงบ่อยๆ30 บาท 25 นี่นานมากนะครับแช่อยู่ตรงนี้ตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วนู้นเลยนะครับวิ่งไปวิ่งมาแนวรับนี้ในท้ายที่สุดก็ขึ้นมาข้ามเส้น200จนได้นะครับแนวต้านที่ overbought นี่นะครับ วัดดูแล้วเนี่ยมันจะอยู่ตรง high เดิมนี่แหละ33 บาท 50 จนถึง33 บาท 75 สตางค์ นะเป็นจุด overbought จาก oversold ตรงนี้ครับ30 บาท 25 นะครับนะ overbought จะอยู่ที่33 บาท 50 ถึง 33 บาท 75 สตางค์ นะก็จากจุดนั้นก็ประมาณ3 บาทบวกลบ นะก็ถือว่า3 บาทบวกลบก็รวมๆหลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะฉะนั้นนี่คือ1รอบนะครับในระยะสั้นแต่ถ้าเป็นรอบระยะยาวๆเนี่ยมันจะนับตั้งแต่27 บาทนะเป็น oversold ในกราฟเดือนเห็นไหมฮะฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็จะเห็นลักษณะการเคลื่อนไหวของปตท.ยังอยู่ในลักษณะที่เป็น sideway นะฮะมีแนวรับแนวต้านลักษณะของกรอบ sideway ค่อนข้างชัดนะครับนี่ฮะเนี่ยโซนนี้แหละครับเป็นโซนที่30 บาทบวกลบนะข้างบนก็33 บาทบวกลบนะต่ำสุดตรงนี้เป็นกราฟเดือนนะครับไม่ใช่กราฟ day นะครับนะนี่คือปตท.ส่วนปตท.สผ.นะครับ ทางเทคนิคนี่ก็ถือว่าดีขึ้นมามากเลยทีเดียวเมื่อวานนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ นะฮะพอสมควรเลยคือข้ามเส้น200ครับ นะฮะมีการข้ามเส้น200วันแรกเนี่ยวันที่14ครับแล้วก็เมื่อวานวันที่15เนี่ยแท่งเทียนทำ new high นะเมื่อวานสผ.ปิดไป115 บาท 50นะครับบวกไป 1.32% แล้วเห็นว่าแท่งเทียนของปตท.สผ.เนี่ยได้วิ่งข้ามเส้น200แล้ว ก็เหมือนกับที่พูดนะฮะไอแนวรับตรง105 บาทเนี่ยเราก็พูดกันมานานนะครับนะอันนี้เป็นกราฟ day oversold ถ้าเป็นกราฟเดือนนะครับมันจะอยู่ต่ำกว่า100ตรงนี้ครับเนี่ย90กว่าบาทนี่ก็อยู่ต่ำกว่า100เป็นกราฟเดือนนะครับกราฟ week ก็อยู่ประมาณนี้ครับประมาณ100ลงมานิดนึงนะครับส่วนกราฟเดือนเนี่ยมันจะอยู่ ต่ำกว่า90 บาทแถวๆนี้นะ90 บาทบวกลบแถวๆนี้ นะเราเห็นว่ามันจะหน้าตาคล้ายๆกับปตท.เป๊ะเลยนะครับนะทรงแบบนั้นนะครับส่วนแนวต้านของตัวสผ.เนี่ยจะอยู่ที่119 บาทนะครับเป็นจุด overbought ตอนนี้115 บาท50 สตางค์นะครับอีก4 บาทนะประมาณนั้นนะก็จะถึงแนวต้าน overbought เห็นไหมฮะหนึ่งรอบนะฮะนะจาก oversold นะครับไป overbought ง่ายๆเลยนะครับใช้เวลาเท่าไหร่ตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วนะครับเห็นไหมฮะ1เดือนนะครับ2เดือนนะ3เดือนเห็นไหมฮะ ระยะสั้นนี่ประมาณ 1-3 เดือนบวกลบนะถ้าเป็นระยะกลางประมาณ 6-12 เดือน ระยะกลางนะครับถ้าเป็นระยะยาวคือกราฟเดือนเนี่ยมันจะอยู่ที่ 1-3 ปี นะฉะนั้นเนี่ยใครลงทุนแบบไหนเนี่ยมันมีจุดซื้อจุดขายชัดเจนนะเข้าใจไหมฮะไม่ใช่ว่าเราอยากซื้อตรงไหนก็ซื้อนะครับ นะบางคนบอกว่า เงินเดือนออกพอดีอะไรประมาณนี้ขอซื้อตรงนี้ได้ไหมเล่นรอบอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเป็นคำถามแบบนี้ตลอดซึ่งจริงๆผมก็พยายามสอนนะให้พวกเราได้รู้เทคนิคการลงทุนแต่มันใช้เวลาเห็นไหมแต่ถามว่าใช้เวลาแล้วคุ้มไหมก็คุ้มอ่ะ ถูกไหมเนี่ยจากบริเวณเนี้ย105 บาทถ้าขึ้นไป119เนี่ยก็ได้ประมาณ14 บาทต่อหุ้นนะ14 บาทต่อหุ้นก็เยอะอยู่นะ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมประมาณนี้นะครับอันนี้คือสผ.ส่วนท็อปไทยออยล์เนี่ยหน้าตากราฟเขาเนี่ยเป็นแนวโน้มนะครับทิศทางที่อยู่ในกราฟขาขึ้นมานานแล้วนะครับไม่เหมือนกับสผ.ไม่เหมือนกับตัวของปตท.นะครับท็อปนี่ทำ new high เมื่อวานไป40 บาท 25 สตางค์นะครับเนี่ยกราฟนี่เป็นแนวโน้มขาขึ้นมาตั้งนานแล้วเห็นไหมฮะจากขึ้นมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมีการทำ new high ไหมครับมีการทำ new high นี่เป็นกราฟขาขึ้นนะครับลงมาแนวรับตรงนี้38 บาทแล้วดีดกลับเลยนะ overbought คราวหน้าก็วัดไว้แล้วครับ42 บาทครับแนวต้านนะครับ overbought คราวหน้านะเมื่อวานปิดไป39 บาท 75 สตางค์นะครับอีกประมาณ2 บาท 25 สตางค์ก็ถึงแนวต้านนะครับ42 บาทครับนี่คือท็อปนะฮะ ส่วนกลุ่มของปิโตรเคมีนะครับมีการเปลี่ยนแปลง ทางเทคนิค สองตัวใหญ่นะครับสองตัวใหญ่ปตท GC ไปดูกราฟนะฮะเห็นไหมครับ ปตท GC จากเดิมเนี่ยนะฮะมีการปรับฐานระยะสั้นแล้ว oversold ในกราฟ day ไป19 บาทฟื้นตัวข้ามเส้น200แล้วนะครับล่าสุดนะครับปตท GC อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย200 วันเป็นที่เรียบร้อย แน่นอนว่าก็จะมีการสะบัดนะเขาเรียกสะบัดขึ้นปุ๊บลงปั๊บขึ้นปุ๊บลงปั๊บทำ new high เมื่อวานทำ high ไปนะครับ23 บาท 50 สตางค์แล้วก็แนวต้านระยะสั้น24 บาท 25 สตางค์นะครับเป็นจุด overbought เมื่อวานปิดไป23 บาท 30 สตางค์นะครับ นะก็อีกประมาณบาทนึงนะบวกลบนะก็จะถึงแนวต้านแล้วแล้วกันนะครับได้75 สตางค์ประมาณนี้นะครับก็จะถึงแนวต้านแล้วนะครับแล้วก็ overbought เห็นไหมฮะหนึ่งรอบใช้เวลาพอๆกันนะจากตุลานะครับเห็นไหมฮะปรับฐานเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาถึง overbought ได้นะฮะหนึ่งรอบระยะสั้นนะระยะยาวๆกราฟเดือนก็นู่นครับ14 บาท 50 สตางค์ฉะนั้นเนี่ยใครมีหุ้นราคาแถวนี้เนี่ยโอ้ยหลับสบายนะครับนะหลับสบายหลับฝันดีเห็นไหมครับการอดทนสำคัญที่สุด นะการอดทนเนี่ยยากที่สุดนะไม่ใช่สำคัญที่สุดในเรื่องการลงทุนแบบเล่นรอบนะครับ นะฮะผมเนี่ยให้บริการลูกค้ามา หลายปีแล้วนะครับเราก็เห็นความรู้สึกนะของลูกค้านะความรู้สึกของ คือมนุษย์ อะไรแหละสามัญสำนึกคนนะฮะไอ้ประเภทว่าเราได้ราคาหุ้นถูกๆแล้วถือมาตั้งนานนะอยู่ดีๆมันขึ้นมาแรงๆแล้วบวกเขียวๆจัดๆเนี่ย แหมมันก็กระสันอยากจะขาย ประมาณนี้ นะแต่ว่ามันยากตรงไหนรู้ไหมมันยากตรงว่าขายไปแล้วเสร็จมันไปต่อเนี่ยอันนี้มันยุ่งนะ ไม่รู้จะเสียดายยังไงเข้าใจไหมครับฉะนั้นเนี่ยโอ้โหมันยากมาก นะฉะนั้นเนี่ยใครบอกว่าลงทุนในตลาดหุ้นง่ายเนี่ยไม่จริงหรอกครับ <laughs> ถ้าง่ายเนี่ยมันก็ทำเงินได้หมดแล้วนะมันยากครับนะเรามันต้องใช้ความอดทนมีความมีวินัยในการลงทุนสูงนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะตัวนี้ครับไปดูฮะปูนใหญ่ครับ นะปูนใหญ่ครับนะนี่ฮะโอ้โหทำนิวไฮไปเมื่อวานปูนใหญ่บวกไปอีก6บาทนะครับ 2.69% 2.97% นะครับ นะขึ้นไป208 บาทแล้วนะฮะเห็นไหมครับจากราคาต่ำสุดรอบเมื่อกี้ในกราฟเดือน126 บาทนะครับณปัจจุบันอยู่ที่เท่าไหร่216 บาทขึ้นมาประมาณ1เกือบเท่าไหร่เกือบ100 บาทต่อหุ้นแล้วนะ100 บาทต่อหุ้นนะ100 บาทต่อหุ้นนี่คิดดูนะ กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ <laughs> เห็นไหมฮะ ถามว่ามันใช้เวลาไหมใช้เวลานานนะครับ ใช้เวลานานแล้วมีปรับฐานให้แบบใจสั่นด้วย มีปรับฐานให้ใจสั่นด้วยใจสั่นคือบางทีโอ้โหบางคนมีหุ้นแถวนี้นะ มือดีฮะไปซื้อแถว130หรือ126เนี่ยได้ เราซื้อเยอะด้วยนะครับพอขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ได้ขายพอลงมาอย่างเงี้ยก็เริ่มกังวลละ นี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้ฮะการต่อสู้กับความอดทนเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากๆนะแนวต้าน216 บาทนะครับเป็นแนวต้านที่ overbought 208 วันนี้ปิดทำการไปเมื่อวานนะครับ บวกไปอีก8บาทนะก็ถึงแนวต้าน overbought แต่เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะไปยังไงโดยธรรมชาติมันจะมีการขึ้นลงสลับแบบนี้แต่เขียวเสร็จปุ๊บแดงบ้างเขียวเสร็จปุ๊บแดงบ้างเนี่ยมีจังหวะสั่นขึ้นมาแทงเสร็จปุ๊บแดงนะครับเขียวเขียวบางทีก็แดงแดงเงี้ยแล้วก็เขียวอย่างเงี้ย เนี่ยประเภทนี้ ถ้าเป็นนักลงทุนที่ไม่มีวินัยเนี่ยมันก็จะตกใจมันก็จะขายไปตั้งแต่ไหนไม่รู้แล้วนะเข้าใจไหมฮะแต่นักลงทุนที่มีวินัยถูกฝึกมานะฮะเข้าใจสถานการณ์อะไรต่างมันก็จะมีความอดทนเป็นพิเศษแล้วก็สามารถฝ่าฟันไปได้ในท้ายที่สุดแล้วก็ได้ขายหุ้นที่ราคาพรีเมียมเสมอ อันนี้คือข้อเท็จจริงที่พวกเราต้องรู้นะ อ่ะแล้วก็ IVL นะครับให้ไปดู นะ IVL นะก็เป็นกลุ่มของปิโตรเคมีนะครับที่ฟื้นตัวขึ้นมาเช่นกันแต่ยังไงก็ตามนะครับการฟื้นตัวของกลุ่มนี้นะของตัวนี้นะก็ยังมีขีดจำกัดพอสมควรเพราะว่ามันมีแนวต้านค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อวาน IVL ก็บวกแรงนะบาทหนึ่งนะครับ 5.85% นะชนเส้นค่าเฉลี่ย100วันตรง 18.2 ยังไม่ผ่านแนวต้าน 19.9 นะครับเส้น200เห็นไหมฮะไอ้ตรง18บาท20เนี่ยก็แทบจะ overbought แล้วนะครับฉะนั้นเส้นค่าเฉลี่ย200วันอยู่ที่นี่นะฮะมัน overbought ก่อนเส้น200อยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยในระยะสั้นนี้นะครับ IVL จะผ่านเส้น200ได้ยากเพราะอะไรมันอยู่ในโซน overbought มันต้องมีการพักตัวระยะหนึ่งก่อนที่จะเบรกแนวต้านตรงนี้ได้เข้าใจไหมครับอันนี้คือข้อเท็จจริงที่พวกเราต้องรู้ทางเทคนิคนะเป็นภาพแบบนั้นนะนี่ฮะพลังงานปิโตรเคมีก็ถือว่า เป็น sector ที่เห็นได้ชัดว่ามีการเปลี่ยนแปลง ค่อนข้างที่จะมีนัยยะนะครับโดยเฉพาะตัวใหญ่ ในปิโตรเคมีอย่างเช่นปูนใหญ่กับปตท. GC นี่ชัดมีการเปลี่ยนแปลงทางเทคนิคค่อนข้างชัดนะส่วนตัวของพลังงานนะฮะยังไม่ดีดข้ามแบบชัดๆแต่ว่าเราเห็นสผ.เริ่มมีการเคลื่อนไหวเหนือเส้น200แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยนี่คือภาพที่เป็น Bird Eye View ให้พวกเราได้เห็นว่า พลังงานกับปิโตรก็ดูจะมีแรงซื้อเข้ามาแล้วถ้าดูจากเงิน ซื้อเข้ามาของนักลงทุนต่างชาตินะสุทธิเข้ามา 2,000 กว่าล้านเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่ากลุ่ม2กลุ่มนี้จะเป็นเป้าในการเข้าซื้อของเขานะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยหลายคนถามว่ากลุ่มธนาคารทำไมลง เยอะ มีความลงเยอะมีความไม่ลงเนี่ยผมก็พูด ให้ฟังจนนานแล้วนะครับ นะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะ พูดให้ฟังว่าหุ้นธนาคารขนาดใหญ่หลายตัว หุ้นธนาคารขนาดกลางขนาดเล็กด้วยนะครับหลายตัวเกือบทั้งหมดนะฮะ อยู่ที่โซน overbought ในกราฟเดือนนะครับ นะอยู่ที่โซน overbought ในกราฟเดือน นะแม้ว่าหุ้น ตัวสื่อสารตัวใหญ่อย่าง Advance เองก็ตามก็อยู่ที่ overbought ในกราฟเดือนนะครับ นะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ต่อไปนะครับในเรื่องของการลงทุนเราต้องรู้จัก เขาเรียก sector rotation นะ sector rotation นะเราไม่ใช่ว่าพวกเราดูกราฟอ่านกราฟเป็นชาวบ้านชาวเมือง นักลงทุนทั่วโลกเขาก็ดูเป็นนะครับเข้าใจไหมครับเขาก็มีการวางแผนเช่นกันฉะนั้นเนี่ยนะการที่ไม่รู้จุดลงทุนไม่รู้ทางเทคนิคว่าไอ้ราคาหุ้นตัวนี้มันอยู่ตรงโซนไหนเนี่ยมีความอันตรายมากนะครับในการลงทุนคือไม่รู้อะไรเลยถามแต่แนวรับแนวต้านนึงผมไม่ค่อยชอบพูด นะผมจะไม่ค่อยบอกไม่ค่อยชอบนั่นเพราะว่าผมจะพูดในเรื่องของโครงสร้างกราฟลักษณะโครงสร้างกราฟในลักษณะที่เป็น bird eye view ให้เห็นภาพนะไอ้แนวรับแนวต้านเนี่ยเป็นเรื่องที่นะฮะมันถามไปแล้วมันไม่ค่อยได้ประโยชน์เข้าใจไหมฮะ นะประโยชน์ที่จะได้รับมากกว่าก็คือว่าโซนของหุ้นตัวนี้กราฟหุ้นตัวนี้มันอยู่ที่โซนไหน มันเป็นจุดซื้อหรือจุดขายกันแน่เข้าใจไหมครับนะคือไอ้ราคาเป๊ะๆเนี่ยเราอย่าไป fix นะว่าโอ้โหนี่ต้องราคานี้เลยนะไม่ใช่นะมันเป็น bird eye view ว่าโซนของกราฟหุ้นตัวนี้เช่น IVL เนี่ยโซนนี้มันเป็นโซนไหน ในระยะสั้นกลางยาวมันอยู่โซนไหน นะฮะเข้าใจไหมครับนะหุ้นธนาคารอย่างเงี้ยมันอยู่โซนไหนในระยะกลางยาวหุ้นสื่อสารอย่าง Advance มันอยู่โซนไหนในระยะ สั้นกลางยาวพวกเราต้องรู้ นะว่าถ้าไม่รู้เสร็จปุ๊บเนี่ยการลงทุนเราจะพลาดตั้งแต่นู้นเลย เราจะไม่รู้ว่าไอ้โซนที่เรากำลังอยู่เนี่ยมันอยู่ที่โซนไหนเข้าใจไหมครับนะฉะนั้นเนี่ยไอเดียในการลงทุนมันถึงไม่เกิดนะมันถึงผิดพลาดตั้งแต่การเข้าใจ บริบทของตัวโซนของหุ้นแต่ละตัวมันอยู่ที่โซนอะไรบ้างเข้าใจไหมฮะนะฉะนั้นพวกเราก็ต้องเข้าใจเหมือนกับผมอธิบายกลุ่มโรงพยาบาลให้พวกเราฟังว่ากลุ่มโรงพยาบาลทั้งกลุ่มเลยมันอยู่โซนไหนเข้าใจไหมครับมันอยู่โซนไหนระยะยาวๆมันอยู่โซนไหนกลุ่มค้าปลีกมันอยู่โซนไหน นะฮะไม่มีใครเถียงหรอกครับว่ามันยังไงแต่ว่าไอ้พื้นฐานแรงต่างมันเป็นระยะที่พวกเราต้องติดตามต่อไปแต่ว่ากราฟทางเทคนิคของหุ้นแต่ละตัวโซนที่มันอยู่ณปัจจุบันมันอยู่โซน ขอแค่เรารู้แค่นี้นะฮะไม่ต้องเอาราคาเป๊ะๆหรอกให้อยู่ที่ว่า Bird Eye View แล้วมันอยู่ยังไงนะครับเราจะได้วางแผนการลงทุนได้อย่างถูกต้องนะครับประมาณนี้ เอาละครับน่าจะเช้าๆนี้ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยววันจันทร์นะครับเช้าวันจันทร์นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อย่าลืมครับนะวันนี้ก็ติดตาม หุ้นไทยดูว่ามันจะไปต่อไหมนะครับนี่ฮะเมื่อวานบวกมาทั้ง17จุดแล้วเนี่ยจะทะลุเส้น200ไปที่กรอบแนวต้านด้านบนแถว 1,280 ได้หรือไม่นะอันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราต้องเข้าใจนะครับแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันวันจันทร์ครับสวัสดีครับ